อนนี้ด้วย ซึ่งอันนี้ให้จับตามองดูดีๆว่าพลิกล็อกป๊อกชาป๊อกค่ะ
เหรอเหล่าทัพนี่นะ
ไอ้ที่เราคิดไอ้ที่ทั้งหมดเลยทุกเหล่าทัพเลยไอ้ที่เราคิดว่าจะใช่
เออ แล้วเหล่าทัพคลังด้วยวะ <laughs> เหล่าทัพคลังด้วย
ครั้งเนี้ยนะคะเมื่อคือแนะนำอีกรอบหนึ่งนะคะคุณปรีดีดาวฉายค่ะ
ฮะ
ในฐานะที่ดาวฉายนะคะขอให้รู้เลยค่ะ
ฮะ
ว่าอย่าไปทะเลาะคุณสันติเขา
เออ
อย่าไปทะเลาะเขาเลย
แต่ว่าก่อนคุณปรีดีดาวฉายพูดดีนะเตรียมเงินไว้ฟื้นเศรษฐกิจ2 ล้านล้านบาททั้งหมด
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเศรษฐกิจโมเดลออกมาอีกเยอะเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องภูเก็ตเนี่ยคือถ้าท่านจะฟังรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็ควรจะฟังได้ประมาณนึงแต่ฟังคนภูเก็ตดีกว่า
ครับ
คือเขากำลังจัดเตรียมเพราะมันตกใจภูเก็ตตกใจกันหมดไงฮะ
อืม ครับ
คือตอนนี้ภูเก็ตไม่ต้องตกใจส่วนรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆสื่อสารถ้าสื่อสารไม่เป็นให้เงียบไว้ก่อน
อืม ครับ
นะคะไปจ้างคนที่เขาสื่อสารเป็นให้เขาสื่อสารให้
วันนี้ก็มีเรื่องภรรยาที่น่าสื่อสารนะวันนี้ศาลตัดสิน
อันนี้นะ
<laughs> ศาลตัดสินจำคุกแต่รอลงอาญา
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวแจกแจงให้ค่ะเดี๋ยวแจกแจงให้มาดูนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องกรณีนี้ล่ะค่ะกรณีที่กล่าวกันว่าค่ะแล้วบอก